สุวรรณประภาโสตตมสูตร ตอนที่หนึ่ง ปฐมบท แสงสีทองแห่งราชา เมื่อธรรมะกลายเป็นเกราะคุ้มกันแผ่นดิน เจริญพร ญาติโยมผู้ร่วมจาริกในธรรม ณยอดเขาคิชกูฏ ท่ามกลางมหาสมาคมแห่งพระโพธิสัตว์ ทวยเทพ พญานาค และจตุมหาราชิกาทั้งสี่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงเข้าสู่สมาบัติอันลึกซึ้งที่เรียกว่าสมาธิแห่งการพิจารณาธรรมอันลึกซึ้ง ในค่ำคืนหนึ่งณเมืองราชคฤห์ พระโพธิสัตว์พระองค์หนึ่งนามว่ารุจิระเกตุ ได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ในความฝัน ในสุบินนิมิตอันน่าอัศจรรย์นั้นท่านได้เห็นกลองทองคำหรือสุวรรณเพรีใบหนึ่ง ที่ส่องแสงสีทองเจิดจรัสแผ่รัศมีไปทั่วทั้งสามพันโลกธาตุ และจากกลองทองคำใบนั้นได้บังเกิดเสียงแห่งธรรมะ ที่เปล่งออกมาเป็นคาถาสรรเสริญซึ่งพระคุณอันล้ำลึกขององค์พระตถาคต และแสดงถึงสภาวะแห่งสุญญตาอันเป็นธรรมชาติที่แท้จริงของสรรพสิ่ง เมื่อพระโพธิสัตว์รุจิรเกตได้ตื่นจากความฝัน ท่านเต็มไปด้วยความปิติ แต่ก็ยังคงฉงนสนเทศในความหมายอันลึกซึ้งนั้น ท่านจึงได้เดินทางไปยังเขาคิชกูฏ แล้วกราบทูลถามองค์พระศาสดาถึงความหมายของสุบินนิมิตนั้น องค์พระศาสดาจึงได้ทรงแสดงธรรมอันเป็นหัวใจของพระสูตรบทนี้ พระสูตรที่ประกาศก้องว่า แสงสว่างสีทองที่พระโพธิสัตว์รุจิระเกตุ ได้เห็นนั้นคือแสงสว่างแห่งพระสัทธรรมนั่นเอง และสุวรรณประภาสูตรตมสูตรบทนี้ คือราชาแห่งพระสูตรทั้งปวงหรือสูตรราช พระองค์ได้ตรัสว่าพระสูตรบทนี้มีอานุภาพอันยิ่งใหญ่ไพศาล มิใช่เพียงเพื่อการหลุดพ้นส่วนบุคคล หากแต่มีอานุภาพในการ หนึ่ง ปกป้องคุ้มครองประเทศชาติ ณ ดินแดนใดก็ตาม ที่พระราชา ผู้นำ หรือประชาชน ได้สดับรับฟัง เคารพบูชา และเผยแผ่ซึ่งพระสูตรบทนี้ ท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ และเหล่าทวยเทพทั้งปวง จะส่งกองทัพเทพมาพิทักษ์รักษาดินแดนนั้น ให้รอดพ้นจากข้าศึกศัตรู ภัยพิบัติทางธรรมชาติและความอดอยากยากแค้น สอง เยียวยาโรคระบาดร้ายแรง และเยียวยาความเจ็บป่วยทั้งทางกายและทางใจของมวลมนุษย์ได้ สาม นำมาซึ่งความยุติธรรมและสันติสุข ธรรมะในพระสูตรนี้จะดลบันดาลให้ผู้ปกครองตั้งมั่นในทศพิธราชธรรม และนำมาซึ่งความสงบสุขร่มเย็นแก่แผ่นดิน และหัวใจสำคัญประการหนึ่งที่เป็นนกลไกในการเปิดรับอานุภาพเหล่านี้ก็คือ บทที่ว่าด้วยการสารภาพบาปหรือ confession การยอมรับและสำนึกผิดในอกุศลกรรมที่ได้เคยกระทำมา ซึ่งจะเป็นการชำระล้างภาชนะแห่งจิต ให้พร้อมรองรับซึ่งแสงสีทองแห่งพระธรรมที่จะสาดส่องลงมา ในตอนต่อไป กองคาราวานของเราจะได้สดับรับฟังซึ่งพระคาถาแห่งการสารภาพบาป ที่เปล่งออกมาจากกลองทองคำในสุบินนิมิต อันเป็นบทสวดที่ทรงพลัง ซึ่งสามารถสั่นสะเทือนรากฐานแห่งกรรม และเปิดประตูสู่การคุ้มครองจากเหล่าทวยเทพได้ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร